สวัสดีครับ พบกับ moojiw Channel อีกเช่นเดิมนะครับ ผมก็เชื่อนะครับว่าท่านผู้ชมที่ชมช่องของผมเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ในประเทศไทยหรือบางส่วนเนี่ยอาจจะอยู่ต่างประเทศนะครับ ผมเนี่ยก็เลยจะมาคุย topic นี้กับท่านนะครับ มันเป็น topic ที่ผมเนี่ยพบเจอในชีวิตประจำวัน และผมก็เริ่มเอ๊ะนะครับว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันเริ่มจะหายไปจากสังคมไทยทีละเล็กทีละน้อยโดยที่เราไม่รู้สึกตัวกัน หลายท่านอาจจะงงนะครับว่าผมกำลังพูดถึงอะไร วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องสิ่งที่กำลังหายไปจากสังคมของไทยแบบที่เราไม่รู้ตัว ในต่างประเทศเองเขาก็มีการพูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันนะครับ อย่างเช่นในประเทศฮ่องกงเนี่ยหลายๆคนเนี่ยก็พูดถึงเรื่องว่าติ่มซำแบบฮ่องกงเนี่ยกำลังจะหายไปจากฮ่องกง ซึ่งอันเนี้ยเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ทุกท่านฟังทีหลัง แต่เหตุการณ์เนี้ยมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับในประเทศไทยในกรุงเทพมหานครที่เราอาศัยอยู่นี้นะครับ ที่ผมอาศัยอยู่ทุกวันนี้ ท่านรู้หรือเปล่าครับว่าอะไรมันกำลังหายไป ร้านอาหารตามสั่ง ใช่ครับ ร้านอาหารตามสั่งที่อยู่ตามตึกแถวเนี่ยที่เราทุกเช้ากลางวันเย็นนะครับ เราเข้าไปเนี่ยเราสั่งอาหารสิ้นคิด เช่นกะเพราไก่ไข่ดาว ข้าวผัด หมูกระเทียม ผัดผัก สุกี้แห้ง ท่านเชื่อหรือเปล่าครับว่าร้านอาหารเหล่านี้กำลังหายไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแบบที่เราไม่รู้ตัว เรื่องนี้นะคือมันมีรุ่นน้องผมคนหนึ่งเนี่ยมาปรึกษาผมว่าพี่ผมจะทำวิทยานิพนธ์เรื่องอะไรดี ผมก็บอกไปว่าเราก็ทำวิทยานิพนธ์เรื่องที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อน แล้วก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจ พอดีรุ่นน้องผมอยู่สายสังคมศาสตร์นะครับ ก็เลยเป็นที่มาว่าพี่เคยสังเกตไหมว่าร้านอาหารตามสั่งเนี่ยมันเริ่มหายไป ผมก็มองนะ เออ ก็จริงนะ ร้านอาหารตามสั่งในสมัยก่อนนะครับ จากการสำรวจในเขตกรุงเทพมหานครเนี่ยมีกว่า 5,000 ถึง 6,000 ล้านนะครับ ไม่ใช่ล้านบาทนะครับ ร้านค้า ซึ่งกระจายอยู่ตามทุกมุมทุกซอยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นร้านซอยเล็กซอยใหญ่นะครับ หรือว่าแหล่งการท่องเที่ยวชื่อดัง ก็มีร้านอาหารตามสั่งหมด แต่ท่านเชื่อหรือเปล่าครับว่าร้านอาหารตามสั่งเหล่านี้เนี่ยกำลังทยอยล้มหายตายจากไป เนื่องจากอะไรครับ เนื่องจากพฤติกรรมการบริโภคของคนเราเปลี่ยนแปลงไปครับ ร้านอาหารพวกนี้เนี่ยส่วนใหญ่มักจะขายได้ตอนกลางวันแล้วก็ตอนเย็น น้อยร้านนะครับที่จะเปิดในตอนเช้า เนื่องจากคนเนี่ยจะต้องเร่งรีบไปทำงานขออภัยด้วยพูดผิด เนื่องจากคนส่วนใหญ่นะครับจะเร่งรีบในการไปทำงาน เพราะฉะนั้นตอนเช้าเนี่ยเขามักจะไม่นิยมเข้าร้านอาหารตามสั่งเหล่านี้นะครับ แต่ร้านอาหารตามสั่งเหล่านี้จะมีออเดอร์เข้ามามากเนี่ยในช่วงกลางวันหรือว่าช่วงเย็นนะครับ ในช่วงที่คนที่ลงมาพัก หรือว่าคนที่เลิกงานกำลังจะกลับบ้าน เด็กบางคนนะครับก็อาศัยฝากท้องกับร้านอาหารตามสั่งเนี่ยก่อนจะเข้าบ้าน หรือว่าช่วงเสาร์อาทิตย์นะครับ ซึ่งเป็นช่วงที่ร้านอาหารเหล่านี้จะเปิดเช้ากลางวันเย็น ก็จะมีรายได้เข้ามาค่อนข้างมากนะครับ เพราะคนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะคืออยู่บ้านแล้วก็ไม่มักนิยมไม่ทำอาหารกันละครับ อยู่บ้านสบายๆ ก็จะมียอดขายเข้ามามาก แต่การเข้ามาของแอปพลิเคชันสั่งอาหารออนไลน์เนี่ยทำให้พฤติกรรมการบริโภคเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปนะครับ คนเนี่ยก็คืออยู่บ้านเนี่ยนึกอยากกินอะไรเนี่ยก็คือหยิบแอปขึ้นมาแล้วก็ไถๆหานะครับว่าเอ๊ะวันนี้เนี่ยผมเนี่ยจะมีร้านอาหารชื่อดังอะไรบ้าง อย่างผมนี่ก็จะหานะครับว่าวันนี้สมมติว่าผมอยากกินราดหน้านะครับ ผมเนี่ยถ้าเกิดเดิมเนี่ยผมอาจจะเข้าไปร้านอาหารตามสั่ง นะครับ อาจจะไปเข้าไปร้านอาหารตามสั่งแล้วก็บอกเขาว่าพี่ครับขอราดหน้าเส้นใหญ่ไก่ชามนึงครับ แล้วเราก็จะได้ราดหน้ามารับประทาน บรรยากาศเนี่ยก็จะ เป็นสไตล์ตึกแถวเนาะ จะเป็นที่ทำอาหารอยู่ด้านหน้านะโชว์ผักโชว์หมูโชว์เครื่องปรุง เขาก็จะทำสดๆนะครับมาเสิร์ฟให้เราทาน เราก็ทานเนี่ยอร่อยแล้วก็กินเสร็จเราก็กลับบ้านไป แต่สมัยนี้พฤติกรรมการบริโภคคนเปลี่ยนไป แทนที่เราจะ สั่งอาหารตามสั่งนะครับ เราหยิบ iPad หรือว่าเราหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาเราสั่งเลยสมมติว่าผมพิมพ์ว่าราดหน้าไก่นะครับ มันก็จะไม่ขึ้นแค่เฉพาะราดหน้าไก่ในบ้านเรานะครับ มันจะขึ้นราดหน้าไก่มาเป็น10ร้านให้เราเลือกเลย บางร้านก็เป็นร้านชื่อดังนะครับ ซึ่งอาจจะต้องสมัยก่อนอาจจะต้องนั่งรถเมล์ไป 4-5 กิโลเพื่อไป สั่งอาหารตามสั่งหรือว่าไปทาน แต่แอปพลิเคชันเหล่านี้นะครับทำให้เราสามารถสั่งอาหารเนี่ยที่อยู่กันคนละมุมจังหวัดเนี่ยเข้ามากินที่บ้านเราได้ ถ้าเกิดคุณยอมจ่ายค่าส่ง นั่นแหละครับทำให้พฤติกรรมการบริโภคเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไป ร้านอาหารตามสั่งแบบดั้งเดิมที่เราทานอยู่เนี่ย ลูกค้าก็น้อยลงนะครับ เพราะว่าคนมาทานที่ร้านได้น้อยลง ประกอบกับธุรกิจที่เป็นร้านอาหารตามสั่งเนี่ยต้นทุนสำคัญสุดคือของสดครับ ของสดเนี่ยอยู่ได้เพียงแค่ 1-2 วันเท่านั้น ร้านอาหารเหล่านี้เนี่ยจะได้กำไรต่อเมื่อคุณขายของที่คุณซื้อเข้ามาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหมูเห็ดเป็ดไก่ผักเนี่ยหมดนั่นคุณถึงจะได้กำไรนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณสั่งของเข้ามาแล้วเหลือทิ้งนั่นคือคุณขาดทุนทันที นั่นทำให้ร้านอาหารส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ไม่รอดจนถึงยุคปัจจุบันครับ ร้านอาหารตามสั่งที่อยู่จนถึงยุคปัจจุบันเนี่ยคือร้านอาหารที่เป็น mutation หรือว่ามีการปรับตัวนะครับ คือรับออเดอร์สั่งออนไลน์ด้วย แล้วก็มีการทำอาหารตามสั่งแบบดั้งเดิมนะครับ แต่บรรยากาศในการกินก็แตกต่างจากไปนะครับ เนื่องจากบางทีเราไปร้านเนี่ยเราต้องการบรรยากาศในการกิน แต่เรากินคู่ ขอโทษนะครับ เรากินเนี่ยเราก็ต้องการบรรยากาศในการกินด้วย ซึ่งบรรยากาศเหล่านี้เนี่ยเป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งนะครับ หรือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์อีกอย่างหนึ่ง คุณอาจจะเห็นว่าผมเนี่ยพูดเรื่องซอฟต์พาวเวอร์เยอะในหลาย ๆ กระทู้นะครับ แต่ผมจะบอกว่าผมเห็นศักยภาพของซอฟต์พาวเวอร์เหล่านี้ หลายคนที่เป็นต่างชาตินะครับ ต้องการมาเมืองไทยเพื่อมานั่งกินในร้านอาหารที่มันแคบๆ เหม็นอับ เก่าๆ คราบน้ำมันเคลอะมีป้ายอาหารแบบเก่าๆ อันนี้แหละผมบอกเลยว่ามันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของร้านอาหารเมืองไทยนะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าไอ้บรรยากาศเหล่านี้เนี่ยมันไม่ได้เกิดเฉพาะร้านอาหารนะ เกิดขึ้นแม้กระทั่งธุรกิจขายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ อย่างถ้าเกิดใครเคยดูหรือว่าใครเคยไปเดินช้อปปิ้งที่ห้างพันทิพย์พลาซ่านะครับไอ้บรรยากาศการช้อปปิ้งอุปกรณ์คอมพิวเตอร์กับร้านที่คุณต้องไปนั่งต่อรองราคาหยิบของจากลังเก่าๆเนี่ยซึ่งการ์ดจอ 4-5,000 ที่มันกองอยู่หน้าร้านเนี่ยเฮ้ยบางทีมันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะ แต่เสน่ห์เหล่านี้มันก็หายไปแล้วการกลับมาธุรกิจร้านอาหารของเราดีกว่า อย่างที่ผมบอกไปนะว่า ไอ้ธุรกิจร้านอาหารตามสั่งเนี่ยที่มันทยอยหายไปเนี่ยมันส่งผลกระทบต่อคนไทยนะครับ เดิมเนี่ยร้านอาหารที่ผมบอกไปมีจำนวนหลายพันร้านค้าเนี่ยราคาอาหารที่ขายเนี่ยก็ไม่ค่อยต่างกันมากนะครับ 20 30 40 50 บาท แล้วแต่คุณจะสั่งมากน้อย แล้วแต่ความอลังการของอาหารนะครับ แต่สิ่งหนึ่งก็คือการที่ร้านอาหารเหล่านี้หายไปเนี่ยแล้วมันบีบให้คนที่จะกินข้าวหรือว่าอาหารตามสั่งเนี่ยมันต้องไปสั่งในแอปพลิเคชันออนไลน์ ท่านสังเกตนะครับว่าราคาอาหารที่เราจ่ายทุกวันนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ 30 40 50 นะครับ บางทีมื้อหนึ่งเป็นร้อย มันบีบให้เราเนี่ยมีค่าครองชีพที่แพงมากขึ้น ซึ่งถ้าเกิดใครที่ฟังคลิปของผมจนถึงเวลานี้นะครับ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะว่าไอ้สิ่งที่ผมพูดเนี่ยมีอะไรอยากจะเสริมหรือว่าคุณเห็นหรือเปล่าว่าร้านอาหารตามสั่งเนี่ยมันทยอยหายไปจริงๆอย่างที่ผมบอก โอเค ถ้าเกิดชอบคลิปแบบนี้นะครับ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ หรือถ้าเกิดใครใช้ Super Thanks ผมก็ไม่ขัดศรัทธานะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อน และอย่าลืมรับชมคลิปดีๆในโอกาสหน้านะครับ วันนี้ขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับ